อนุสาวรีย์ในประเทศไทย พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 มีคุณูปการต่อบ้านเมืองนับอเนกอนันต์ ในรัชสมัยเศรษฐกิจรุ่งเรืองด้วยการค้า สถาปนาและปฏิสังขรณ์พระอารามจำนวนมาก ทรงรวบรวมสรรพวิชาการแขนงต่างๆ จารึกไว้ตามพระระเบียงและศาลารายของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จนได้รับการขนานนามว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ทรงปราบปรามฝิ่นครั้งใหญ่ และโปรดให้นำกลักฝิ่นมาสร้างเป็นพระประธานในศาลาการเปรียญวัดสุทัศน์เทพวราราม นามว่าพระเศรษฐมุนี ทั้งมีสายพระเนตรกว้างไกลเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีเขาได้ การดังกล่าวมาปรากฏเป็นจริงในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อพุทธศักราช 2436 ไทยต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามให้กับฝรั่งเศส ในเหตุการณ์รศ112 โดยนำเงินถุงแดงซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสะสมไว้มาใช้ในครั้งนั้น พระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันที่ระลึกมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในพุทธศักราช 2541 ได้ถวายพระราชสมัญญา พระมหาเจษฎาราชเจ้า พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงสร้างขึ้นจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของปวงชนได้แก่ ที่ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ที่ประตูเมืองกาญจนบุรี ทั้งสองแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพครบ 200 ปี เมื่อพุทธศักราช 2530 ที่วัดยานาวา อันเป็นวัดที่โปรดให้บูรณะและสร้างเจดีย์เป็นรูปเรือสำเภาเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงการค้าในยุคนั้น ที่กองพลทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าจังหวัดฉะเชิงเทราและที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้ากองพลนาวิกโยธิน จังหวัดชลบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์เหล่านี้ล้วนสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศสืบไป